คุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชม คือพรีเมียมผมหายไปแล้วสองวัน และผมก็ไม่ได้เล่นด้วย ไม่มีเวลาเล่นเลย รู้งี้ผมน่าจะรับทีละวันต่อวันดีกว่าวะดีนะที่ผมยังไม่ได้รับไอ้นี่ไว้นะฮะ เอาละฮะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม และในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม Wotb ซีซั่นสองนะฮะ และในวันนี้นะเราจะมาเล่นรถถัง Strv M สี่สิบสอง เป็นรถถังกลางของประเทศสวีเดนนะฮะ จะว่าไปแล้วมัน เอ่อ มันตัวใหญ่ไปหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าเป็น Heavy Tank นี่ยังพอว่านะฮะ แต่นี่รถถังกลางนะฮะ รถถังกลาง เฮ้ย ตัวใหญ่ไปหรือเปล่า ดูดิ เป็นเป้าได้สบายเลยนะเนี่ย <laughs> ผมจะเรียกมันว่า สี่สิบสอง แล้วกันนะฮะ สี่สิบสอง ความทนทานเขาจะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเก้า นะฮะ ก่อด้านหน้า ห้าสิบห้า ด้านข้าง สามสิบ ด้านหลัง ยี่สิบฮะ ส่วนตัวถังจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า ด้านข้าง สามสิบ ด้านหลังก็ ยี่สิบ เหมือนกัน ระยะการมองเห็นอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เมตรชนิดปืนที่ติดตั้งปืน เจ็ดห้า ซี เอ็ม คาน เอ็ม สี่สิบสาม Strv ระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ สามจุดห้า วิ เวลาบรรจุจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง วิ มุมยกอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา และมุมกดอยู่ที่ สิบห้า องศาเท่านั้น ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนถอยหลังอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ความเร็วในการหมุนป้อมปืนอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด องศาต่อวิ ส่วนลายพรางผมไม่ใช้ฮะ ส่วนยุทธปัจจัยก็ตามนี้เลยนะครับผม ส่วนยุทธภัณฑ์เอ่อเขากินขนมปังกรอบผมก็ไม่ใช้เหมือนเดิม กระสุนปืนของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มิลนะฮะ ขนาดลำกล้องจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มิลเท่านั้น ซึ่งก็ผมก็เอามาตามนี้แหละฮะ ไอ้นี่มันกระสุนแพงเกินไปฮะ ผมก็เลยเอามาแค่สามลูกก็พอแล้วส่วนอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะฮะ ถ้าปืนสองกระบอกนี้มันยิงได้นี่จะเท่มากเลยนะฮะ ปืนกลนะฮะ จะเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะ เฮ้ย เรายิงได้ไหมเนี่ย ไอ้ได้อยู่ ได้อยู่ สาม สอง หนึ่ง จัดไป สอง หนึ่ง เฮ้ย เราเลงนานว่ะ จัดไป อืม อือโดนยี่สิบหก เดี๋ยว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 ผมเอาไอ้คันนี้ก่อน เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เลย เออ อ้าว เขาเป็นเป้านิ่งให้เลยฮะ เออ เรียวพาร์คอย่างนั้นเหรอ รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวผมรอให้ลายพรางผมขึ้นมาก่อนแล้วกันนะฮะ ดูจากลักษณะแล้วเรากำลังได้เปรียบหรือเปล่า แต่ว่าไม่นะ ไม่ดู เรา เราอย่าเพิ่งนับศพดีกว่าฮะ นะโผล่มาแล้ว โผล่ เอ็งเนี่ย เอ็งเล่นไม่เป็นเลย มาไหม เออ เออ กล้าหาญกันหน่อยเพื่อน <laughs> ไอ้อันนี้มันเป็น Heavy Tank ฮะ เราไม่น่าจะยิงเข้าอ่ะ เขาหันข้างมุมไม่ มุมไม่ถึง เก้าสิบ องศาเลยฮะ อ่า เฮ้ย เฮ้ย ไม่แน่อาจจะได้ โอ้ ไม่น่าได้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เพื่อนเราโดนอะไรวะ ไอ้คานุเหรอ อ๋อ ไอ้เควี นั่นไง นั่นไง มันมาหาผมแล้ว เดี๋ยวผมไปทางนู้นฮะ เดี๋ยวเราไปเล่น อ่า ไอ้เรียวพาร์คดีกว่าฮะ ไปเล่นกับเรียวพาร์คดีกว่า อ้าว อ้าวเรียวพาร์คอยู่นู่น โอเค งั้นเราอ้อมตูดเควีมา จัดไปเม็ดหนึ่ง มันเจ็บหาอะไร มันเจ็บตีใช่ มันไม่เจ็บเลย มัน มันเล็งรอผมแล้ว เออ สองร้อย อ้าวเดินหน้าให้ผมขอบคุณครับขอบคุณที่เดินหน้าให้ เรารีบเลยหลบทันไหมเนี่ยทันไหมเอ้ยทันอยู่โอเค ทันอยู่ฮะเราหลบทันอยู่อ้าวอ้าวมาทางนี้เหรอ ทางนี้เหรอพ่อหนุ่ม มาหรือเปล่า ไม่มาเอาไป เออแลกกันฮะแลกกันเหลือคันเดียวเอ้ยผมรอลายพรางผมขึ้นมาก่อนแล้วกันนะ อ้าวอยู่นี่อ้าว tier สี่เฮ้ยเลือดผมเหลือร้อยเดียวฮะไม่ประมาทดีกว่าวะอ้าว เอ เอฟ เค เหรอรอร้านแล้วกัน <laughs> ดูจากลักษณะแล้วน่าจะใช่ฮะ โอเค ไม่คิดจะคบใครจริงจังเพราะไม่ทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนร้ายใจฉันแค่ใจร้ายฉันแค่ใจร้ายทุกวันก็เตือนตัวเองในใจอย่าไปทำร้ายคนอื่นไม่คิดจะแล้วเพื่อนเรายิงพลาดด้วยนะ <laughs> เอ้ยเอ้ยไม่พลาดเพื่อนเราไม่พลาดฮะ เออเราก็ไม่น่าพลาดด้วยเออ กิ๊บเก๋ ซ้ายไม่มีเอ้ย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 เขามาทางนี้กันหมดเหรอเฮ้ยเราต้องรีบเก็บไอ้คันนี้แล้วทีสามสี่หันมาเอ้ย เวนทีมาฮะเอานี่ก่อนเลย มันมาอย่างนี้เลยเหรอมาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนอ้าวได้เลยฮะเราต้องเล็งด้านข้างมันอ่ะเล็งผมด้วยเล็งผมด้วยแน่ไม่อยากให้ผมเข้าด้านข้างซะด้วยว่าไงเพื่อนเออ จัดไปพ่อหนุ่มลุมมันเพื่อนลุมมันลุมมันไม่นะเออโอเคเพื่อนเราเอาเป้าหมายเดียวกันอยู่อืมเขากล้าหาญมากเลยฮะทีหนึ่งแต่ว่าเพื่อนเองไม่ตามมาก็จบอยู่ดีฮะเออเออเออยี่สิบแปดไอ้สิบแปดใครยิงผมวะเมื่อกี้เอยี่สิบเหรอดูจากลักษณะแล้วเดี๋ยวผมไปด้านนี้แล้วกันเอ้ยแต่เลือดผมเหลือประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ เฮ้ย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 หลบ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 เอยี่สิบก่อนเลยเอออืมไฟไหม้แต่ว่าเขา มันติดไฟแล้วมันก็หายมันติดนิดเดียวฮะ เอยี่สิบเพื่อนเอยี่สิบเอยี่สิบเอ้า what what อะไรเนี่ยทำไมไม่เล็งเอยี่สิบวะ เพื่อนเล่นเป็นปะเนี่ยเราเนี่ย เล่นไม่เป็นเลยฮะผมรอ เอ ยี่สิบแล้วกันเอ้าแล้วตอนนี้มาบังผมอีกอะไรเนี่ย อะ what อีทีสามสี่ อะไรของเองเอ้ยเออ เอ้ยไม่เป็นงานเลยทีสามสี่เออหันข้างให้ดีด้วยโอเคหันข้างให้ด้วยโอเคจัดไป เออโอเคนัดสุดท้ายสามสองหนึ่งจัดไปฮะ ตรงนี้เรายิงได้อยู่น่าจะยิงได้ไหมไอ้ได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 ้ ได้ได้ไม่นะทันไหมเนี่ยทันไหมผมขอแล้วกันนะคันนี้เปลี่ยนกระสุนละจัดไป <laughs> กลัวไม่ได้ score kill ฮะ เอ็ม เจ็ด โอเคเลือดเหลือสองร้อย damage เราถึงปะเนี่ยไม่น่าถึงนะน่าจะประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ ถ้าสองร้อยนี่น่าจะติด cri นะฮะอ้าวโอเคผมลาดได้ อ้าวโอ้ย ไอ้บ้า เวน เพื่อนเรามันยิงตีนตะขาบขาดแล้วผมเล็งดักมัน <laughs> เหมือนมันรู้ว่าผมรอร้านเลย แล้วมันก็ไม่ให้ผมไง มันยิงตัดตีนขาบก่อนเลยอะไรประมาณนี้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ได้อะไรวะโอ้โหสู่ร้อย สู่ร้อยผมมีแล้วจะให้ซื้อซ้ำอีกหรือไงฮะ จะให้ปลด ซี หนึ่งเหรอเนี่ยผมมีแล้วแล้วผมก็ไม่ได้ซื้อนะผมได้ฟรีอะฮะเปิดกล่องมาฮะเอะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอผมก็วิ่งมาตั้งนานโอเคยังดีอยู่ที่มีไอ้นี่ค้ำคอเนี่ยเอ่อทีสามสี่มาลาดตระเวนอย่างนั้นเหรอเขาอยู่ซ้ายกันหมดเหรอไม่น่าใช่ฮะน่าจะซุ่มเฮ้ยเรายิงได้ไหม ไม่น่าได้เขาอยู่อ้าวนั่นไงนั่นไงคิดว่าผมอยู่คนเดียวละสิท่าคิดว่าผมอยู่คนเดียวมันก็เลยเข้ามาฮะเออเออฮะเออจัดไปโดนไปดิยิงอีกเพื่อนยิงอีกยิงมันอีกยิงมันอีกเพื่อนอีกเม็ดหนึ่งเพื่อนเอาไปอีกเม็ดหนึ่งเออไม่ได้น่าจะหลบก่อนงั้นเราได้แล้วกันนะฮะจัดไปโอเค ทีสามสี่ต่อเลยเอ็งห้าวนักเหรอฮะเอ็งห้าวนักเหรอฮะอ้าวไปด้านนี้จัดไปเอ้ย โถ่เอ้ยมันพลาดได้ไงวะเนี่ยมันเป็นไปได้ไง ไม่นะเลยโอเคไอ้คันนี้มันแข็งที่ตัวแต่หัวมันบาง ผมรู้ได้ไงเหรอเพราะว่าผมก็มีคันนี้เหมือนกันฮะผมเล่นบ่อยอยู่เหมือน กันจะหนีไปไหนฮะอีกนัดเดียวโอเค สี่หนึ่งสองสามอีกคันหนึ่งอยู่ไหนเห็นสามคันอยู่แล้วก็ตรงนี้อยู่ตรงนี้มีคันหนึ่งฮะ มีใครตามผมมาไหมเนี่ย หรือว่าเราต้องไปช่วยเพื่อน เอ้ยไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมต้อง save เลือดไว้ก่อนฮะ save เลือด save เลือดเฮ้ยผมยิงเขายังไม่เห็นเราใช่ไหม ไม่นะ ใครมาหน่อยเออเอ้ยโอเค เจ็บหาอะไรเลือดไม่ลดเลย โอ้โหแดงปื๊ดโอเคได้เพื่อนเราได้เพื่อนเราได้ทีหนึ่งมา จัดไปไม่หนึ่ง reload มา fast reload โอเคเพื่อนเราลังเล็งทีหนึ่งงั้นเราเอาทีหนึ่ง จัดไปทีหนึ่ง ทีหนึ่งเพื่อนเอาทีหนึ่งเอาทีหนึ่งเพื่อน ทีหนึ่งทีหนึ่งโอ้โหโอ้โห ไม่นะ ไม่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  ได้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 เอาทีหนึ่งได้อยู่ โอ้โหเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเราเลือดมาล่อมมาล่อมาก โอเคตอนนี้ฝั่งเขาเหลือคันเดียวเอ่อรถถังอะไรนะ วาเลนไทน์อ้าวรถถังไอ้นี่แสดงว่ามันต้องมีคู่แน่นอนมันไม่โสดฮะมันบังอาจซื้อรถถังวาเลนไทน์อย่างนั้นเหรอฮึ แกไม่มีสิทธิ์มา <laughs> รู้มันเพื่อนรู้มันอย่าอย่าอย่าให้คนมีคู่ต้องมีชีวิตอยู่ในเกมนี้เออ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม